เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน Day 19มาตื่นเช้ามาเข้าเกมก่อนเลย เอ้า ปิดเซิร์ฟ เอาจริงก็รู้แหละว่ามันปิดแต่ว่าเผื่อมันเปิดแล้วไปเดี๋ยวเรามันเปิดเซิร์ฟแล้วกลับมาใหม่ครับ มา วู้ธีมฮาโลวีนซะด้วย ไหน ตั๋วหมา โอ้ฟักทอง เพชร โถนึกว่าจะมีอะไรเยอะ500ถ้ากดมัน1,100 500ก็คุ้มสิ ไปซื้อเลย ว่าถ้ากดเองมัน1,100ใช่ไหมใช่เพราะมัน10 โลโลละ100เริ่มที่อะไรก่อนดีอะ แปลกตาไปหมด เฮ้ยนี่ไง กิจกรรมเนื้อเรื่องก่อนเลยแล้วกัน คราวที่แล้วพลาด
ระบบลูมินัส
ไปเล่นวันละหลัง
ทำงาน กำลังทดสอบความเหมาะสมของผู้ครอบครอง
มาได้เวลาเริ่มเล่นละ นะต้องเคลียร์ก่อน ใช่ โอเค ขอถ่ายเนื้อเรื่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่
ลูกศรของฉันไม่พลาดเป้าหรอกนะ
นี่ไง อ้าวจบแล้วไปแล้วมีอะไรอีกอะ โอ้ก็เหมือนรอบที่แล้วเลยนี่ งั้นกดด่านนี้ก่อน รันด่านแป๊บ
รสชาติแจ่มที่สุดอยู่แล้ว
มาเจอกันตอนด่านสุดท้าย เรียบร้อย ครบหรือยังวะ อ่านี่ไงครบแล้วไปกิจกรรม เราก็ต้องฟาร์มอันนี้วะเพราะเราต้องเอาของ เหมือนรอบที่แล้ว ที่เราฟาร์มด่านสุดท้ายไป ปล่อยมันฟาร์มไปไปส่วนเราไปลุย arena ต่อ10 ตาเดี๋ยวครบแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับ มาหลังจาก arena เสร็จเราก็มาซื้อของก่อนเลย
มีของสวยๆ
แต่เช้าแต่หัววัน
เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
ไหน วันนี้มีอะไรของใหม่มาให้ซื้ออู้นี่ไง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของเก่า อันนี้ประจำวันกดไปเลย
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
กดไป
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
อันนี้ไม่มี ส่วนหน้านี้เราก็เหมาตามสูตรเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
มีเท่าไหร่เราเหมาหมด
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันที่ใช้เงินอะ ไป
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
ไข่หมา ซื้อ
ขอบคุณค่ะ
ไข่หมาอีกฟองหนึ่งซื้อ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ดนตรีไม่ซื้อมา กุญแจ
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
กุญแจก็ซื้อได้ถึง80เหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
กดไป
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ ไม่มีอะไรส่วนนี้เดี๋ยวใกล้วันรีค่อยมาซื้ออันนี้ก็ใกล้วันรี รอ รอ เออรอ เหมาเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
ใช้เงินอันไหนใช้ทองใช้เงินผมซื้อหมด
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
ถ้าไม่ใช้เพชรอะ เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
เพชรมันล่อยหรอ กดไป
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
10ใบไม่ใช่ 10ใบ 10ตัว
ขอบคุณค่ะ
อืม แล้วก็ ไป ลุยเลทแล้วกัน มาฟาร์มหาของต่อโอ้ เหลือ5ตาเอง ไป ปล่อยบัวไป5ตา แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ เฮ้ยลืมไปมันกดย่อได้นี่หว่า ไป อันนี้ก็ไป ดันเจียนพัฒนาต่อเลย ระหว่างรอมันสู้เลท อืม อันนี้เกิน50แล้วอันนี้เกินแล้ว โอ้ไปตีธาตุดิน ไหนขอลองหน่อยชั้น9จะสักแค่ไหนกันเชียว โอ้โห โอ้โหยูริโบ ก่อนอื่นไปอัพยูริก่อนเลย แต่ก่อนจะตียูริขอ ดูจากไหนข้ามขีด ได้บ้างเผื่อจะเป็นจะยังไงอีวานเข้าไปเลย
ได้เวลาที่ฉันจะก้าวข้ามโชคชะตา
คือจะได้แบบเอาตัวที่มันเกินแล้วไปผสมเผื่อได้ยูริ6ดาวไม่ต้องทำเอง น้องเจนไม่มี อันนี้ก็ไม่มีแล้ว ลาเนีย ไม่มี เฟิง ไม่มี โจ๊กหมูนี่ไงโจ๊กหมูเข้าไปเลย2ตัว
รู้อยู่เต็มอกแต่เต็มใจให้ลอง นั่นแหละหัวใจของนักมายากล
อืม ลูซี่ ไม่มี ก็หมดแล้ว ก็กลับไปอัปเกรด ไหนมีตัวอะไรให้ผมใช้บ้าง ไปเลยจูปี้ อืม ไป แล้วก็ เป็นหน้าตาประหลาด นี่ไงไอหมอผีตัวฮิวเหรอไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้ไม่ได้ใช้ด้วย ดูทรงเหมือนตัวฮิวเลย โอ้ เหลือ3ตัวเลยเหรอพี่ มีตัวไหนอีกวะ นี่ไงไอหมอผี แล้วก็ไอแว่น เข้าไป ปั๊บ อู้เหลือตัวเดียว ถือว่าสวยงาม มาหนึ่งแก๊งแก๊งแย่ง เข้าไป โอ้โห เหลือ3ตัวเลยเหรอพี่เมื่อกี้เหลือตัวเดียวเองนะ โอเค หมดแล้ว โซอี้เข้าไปดีไหมไป รวมเลย เอา เป็นอีกอย่างอ่ะ โอ้ ไป เข้าไปใหม่เลย โซอี้สรุป เอายัดแม่งเลยโซอี้อ่ะ ไหนวะ เอ้าอันนี้ก่อนอันนี้ วะ นี่ไงเจอแล้วไป ขอได้ไหม โอ้เหลือ ไป20ตัวกับบวก2ที โอ เค ได้เวลาผสม ออกมาเป็น โอเคไม่ต้องลุ้น ไม่มีแสงสักใบ ไม่เป็นเนียมาอีกแล้วเหรอ มาคู่สุดท้าย บิสกิตบิสกิตบิสกิต จบไม่ต้องลุ้นแสงไม่มี ระหว่างรอ เราเอา5ดาวไปอัพเวล ไปลองหวดมังกรกันดีกว่า ไหน ชั้น9มาลองดิ ไหวไหมวะ ลองหน่อย เผื่อไหว พี่คายหวดมาเลยพี่ผมอัพพี่มาตั้งเยอะ โอ้อีกนิดเดียวเอง ขอลองอีกสักรอบดิ ไหน มา โอ้จบไม่ไหวเหมือนเดิม รอเซอินพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้โดนแน่ลูกพี่ กลับมาต่อ หลังจากเมื่อกี้พักเบรกไปสักครู่หนึ่ง มา พร้อมลุ้น หวด โอ้โหเหลือ3ตัวอีกแล้ว พี่จะแดกตัวผมเยอะไปละ ขอครบเซตเลยได้ไหม โอ้ แล้วพี่ให้ครบเซตจริงนี่หว่า มา ครบเซตแล้วก็ต้องมาลุ้นตรงนี้ต่อ ขอแจ่มๆได้ไหม โอเค หมด
ข้าคนนี้คือจูพีไงล่ะคะ
อุ้ย ตกใจหมด โอ้ ที่หลังอะพี่ไม่ต้องมาแบบมีแสงได้ไหม พอมีแสงแล้วมันสะดุ้งอะเมื่อกี้ โอ้ อุตส่าห์ดีใจ พี่ผมดีใจเกอร์เลย ไม่เอาแล้วพี่อย่าตีละ ไป ปล่อยออโต้เลย แล้วก็ ว่างปล่อยก็ไปหวดเลย เห็ดน้ำแล้วกัน คุ้มที่สุดแล้ว เพราะว่า เป็นอันเดียวที่ผ่านชั้น10 เดี๋ยว ด่านอื่นถ้าตอนอยากได้จริงๆค่อยมาตีแล้วกัน
เจอตัวแล้ว
เรียบร้อยครบแล้ว2 ดาว
ไว้คราวหน้า มาแข่งกันใหม่นะ
ไปกลับ หน้าเมื่อกี้ครบแล้ว หน้านี้ มา ไล่ทำก่อนนอน เริ่มจาก mission ก่อนเลย รับ โอเค ครบหมด รับเพชรด้วย ได้2,000นี่ น้อยจุ่ม
ยินดีต้อนรับ
มาคิว เดี๋ยวอะไรเนี่ย เรียกอัศวิน2ครั้ง ผมแถมให้เลย เอาไปเลย 10พี่
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริง สาธุ บิสกิต ลีน่า ปาสคาล บิสกิตลีน่าปาสคาล บิสกิตลีน่าปาสคาล อู้ อู้ฝันเป็นจริงๆ5ใบ โอเค <laughs> 5ใบที่ไม่ได้อะไรเลย
เกียรติยศจงมีแด่ผู้ที่ต่อสู้อย่างสม
มาเคลียร์ผจญภัย ปิดตา โอ้ อันนี้ไปไม่ไหว กลับไป เออ นี่ 15-1 แล้วกัน ยาวๆ เดี๋ยวครบแล้วกลับมาใหม่ครับ เรียบร้อย ครบแล้วตาที่10อย่างนานเลย ก็ยื้อเกินด้วยพี่110 turn นะพี่ มา แต่ว่าภารกิจสำเร็จ
สู้ด้วยศักดิ์ศรี และตายอย่างมีเกียรติ
รับ รับ รับให้หมด
ยินดีต้อนรับ
รับกุญแจด้วยของขวัญกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ขอไปตี ปราสาทแป๊บ เดี๋ยวกลับมาใหม่ เรียบร้อย วันนี้กดไป63,000ใช้คำว่ากดได้ไงวะ โดนเขากดอะบิดเลย13,000อะ ไป
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
ไหนขอเช็คร้านก่อน ซื้อแล้ว โอเค มีซื้อหมดแล้ว นี้ ไว้ก่อนเลย ยังเหลืออยู่ไปอันนี้ก็เหมา
ขอบคุณค่ะ
เหมา
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ไข่หมา ซื้อ
อุ๊ย
ไข่หมาอีกอัน
เลือกได้ดีเลยค่ะ
ซื้อ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ไฟเหรอ ซื้อหมดอะ น้ำ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
แล้วก็สัตว์เลี้ยงซื้อ
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
จดหมาย รับเลย
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
หมากรุก บิสกิตดิวะ มารอบนี้ผมเปิดวาระ3เปิดแบบไม่ต้องลุ้น กดไปเลย เพราะไม่ใช่อะไรนะ ลุ้นไปก็ไม่ได้อยู่ดีอะยังไงมันก็ สำหรับผมผมว่ามันก็จบที่เหมากระดานอยู่ดีอะ ไป เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมัน27วันนะ ช่างแม่งเถอะ ไป สัตว์เลี้ยง ฟักไข่ออกมา ใส่เข้าไป จับ กิจกรรม โอ้อันนี้รับได้อันเดียวเอง นี้ โอ้ mission อันนี้ครบหมดแล้ว รับเลย อุ้ย พรีเมียมใช้เพชรซื้อละ อันบนกับอันล่างเหรอ ได้ skin ได้ของเพิ่มนิดหน่อย ซื้อเถอะยังใช้เพชรอะเพชรมันมีอยู่แล้ว เผื่อมันเป็น skin rare อะ อุ้ยแต่ว่า ยังไม่รับกุญแจได้ไหมอะ โอ้ยังไม่อยากรับของเลยนี่คืออะไรเนี่ย รูปโปรไฟล์ รับไปข้างล่างได้ไหมโอเครับได้ งั้นข้างล่างเก็บไปหมดเลยเพราะไม่มีกุญแจ รับข้างบนกุญแจล้นตายห่าพอดี เดี๋ยว ค่อยมาว่ากันแล้วกัน เรื่องกุญแจมันเยอะเกินอ่ะขี้เกียจผมจะนอนแล้ว มา ผจญภัยรับของไป กิจกรรม ยังไม่มี อันนี้โอเคเควสประจำวันเสร็จแล้วไปนอนได้ รับเลย เอา อ๋อต้องกดรับทั้งหมดลืมไป อ๋อเรื่องกุญแจ มีเช็คชื่อไม่มีมีซีดีเอลต้องส่งตัวอันนี้ ไม่มีอะไร ที่เหลือหมดหมดแล้วไม่มีอะไรเลยทำอะไรไม่ได้เลย มา อันนี้ของฟรี ชอบชอบ ไปฟรีฟรีก็กดไป มีฟรีก็กดไป อันนี้ ฟรีก็กดไป อันนี้ฟรีก็กดไป โอเค วันนี้จบแค่นี้แหละ ก็วันนี้ได้ด่านถึง15 10ฝันร้ายแค่1-1อ่ะที่เหลือเท่าเดิมทุกอย่าง ผมไปนอนแล้วบ๊ายบายครับฝันดีครับทุกคน